อ่าสวัสดีครับ พี่น้องรถแซ่บเว่อร์ แฟนคลับเบตันแฟนเพจเบตันทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมขับรถไปเองเลย แล้วก็มีเสรี แล้วก็น้องแสนเป็นคนถ่ายวิดีโอ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สำนักแต่ง เอ แซด ซี ใช่ไหม
ใช่พี่
เออของน้าแจ่มนะครับ เพื่อไปรับรถคันเอาผาดที่ผมไปทำ เดี๋ยวค่อยดูดีกว่าว่าไปทำอะไรมาบ้าง วันนั้น อ้วนถ่ายตอน เอารถไปให้ละ เดี๋ยวทำคลิปออกมาก็จะมีทั้งตอนเอาไปให้ตอนขั้นตอนการตกแต่ง
ใช่
แล้วก็วันนี้จะไปรับรถถึงคราวจ่ายตังค์แล้ว เดี๋ยวไปดูด้วยผมจะ โดนไปเท่าไหร่
<laughs>
จะโดนไปเท่าไหร่
จะโดนไปเท่าไหร่นะ
โอเค
ลองดูด้วยกับความสวยงามของ Alphard AH สี่สิบ ตัวใหม่ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเจอกัน อ่าตอนนี้เรามาถึงแล้วนะสำนักแต่ง เอ แซด ซี กูชอบจำผิดเป็น เอ ซี แซด อยู่เรื่อยเลย ของน้าแจ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถเรา เป็นยังไงกันบ้าง อ่า ตามมาผู้ชม เวลาต้องจ่ายตังค์แล้วนะครับ ไม่รู้จะโดนเท่าไหร่เหมือนกันออกมาสวยซะเหลือเกิน อ้าวหายไปไหน อ่าเรากลับกันแล้วนะ เรารับรถเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะลองบนทางด่วนนิดนึงว่า ประสิทธิภาพเนี่ย การเบรกแล้วก็ วิ่งสักร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบร้อยหกสิบเนี่ยมันจะสั่นไหม เราจะโดนไปสามแสน
<laughs> ไม่โดนหรอกพี่
ไม่โดนนะ
เราเร็วกว่ากล้อง <laughs>
ความความไวเป็นเรื่องของปีศาจว่างั้นเถอะ
ใช่
ขับยุโรปมั่งญี่ปุ่นมั่งจะตีไฟเลี้ยวไม่ถูกเอา
<laughs>
แม่ได้อารมณ์จริงๆเลยแสนสีนี้
ใช่พี่
นี่แม่
หล่อแบบดุดัน
พอกันสักทีนะกับกับคำว่าของมันต้องมีนะ
<laughs> ใช่พี่ เป็นไงบ้างพี่
feel feel โอเคนะ ไม่กระด้างนะ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกับคำนี้ไม่กระด้างแน่นอน จากล้อสิบแปดเป็นยี่สิบแต่ไซส์ยางมันไม่บางไงแสน
ครับ
ใช่ไหมมันก็เลยแบบขับแล้ว feel เดิมมายังได้ เพราะโช้คสปริงเราไม่ได้เปลี่ยนไง
ครับผม
เพราะรถมันใหม่เราก็ไม่อยากเปลี่ยนโช้คสปริงอยู่แล้ว
ใช่
ใส่ล้อก็ไม่กระด้าง เกินร้อยอันนี้จะไปร้อยยี่สิบก็ไม่สั่นนะ เพราะเขาบอกอะไรนะตะกี้เขาบอกใส่ปลอกกันสั่น
ใช่ ใช่ครับพี่ไม่ใช่ปอกไข่
ถูกไหม ก็โอนะ ทุกอย่างโอเค
ใช่
เนี่ยเบรกก็อยู่ดี
ก็ ใช่พี่
อืม
ไม่กระด้าง
ไม่เสียตังค์ก็นอนไม่หลับ
<laughs>
ชีวิตคนเราก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
เหมือนเดินห้างอะ ซื้อกระเป๋าให้ลูกสักใบก็สองแสนกว่า
<laughs>
คิดว่ามึงซื้อ ซื้อชาชาแนลคลาสสิกสักใบก็จบแล้ว
ใช่พี่
ได้ขับด้วย อันนั้นไม่หิ้วก็ไม่ได้หิ้ว
<laughs> ครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปถึงเต็นท์แล้วเดี๋ยวเราจะ pan เต็มๆให้ดูอีกทีแล้วถ่ายรูปลงให้ดูอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ขอบพระคุณแฟนเพจมากครับ เดี๋ยวคอยดูรูปนะ